โอ้โหวันนี้กาแฟกับ ดอกไม้สวยๆแล้วก็ กับ แมลงปอตัวงามๆนะ ก็พักผ่อนแบบธรรมชาติสบายๆ เนี่ย ก็เป็นดอก ดาวกระจายสีชมพูนะ สวยๆฮะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้ มุมกาแฟของน้าเล็กก็ มาชมดอกไม้สวยๆนะเป็นดอกดาวกระจายนะ สีชมพู นะสีออก สดใสเลยนะ บรรยากาศเช้าๆแล้วมี ดอกไม้นะ ให้ชื่นชมนะ มีความสุข หลากหลายนะทั้งกล้วยไม้นะ เนี่ย สวนของเรามีมุมดอกไม้สวยๆเยอะ สวัสดีครับวันนี้เช้าๆก็ บรรยากาศสบายๆนะ ก็ มา จิบกาแฟชมธรรมชาตินะ อยู่กับ ดอกไม้ของเรานะแล้วก็มีแมลงปอมา เกาะ นอนบน กิ่งดอกของ ต้นไม้ของเรานะที่ชื่อว่าดาวกระจาย หรือมอง อีกเผินๆก็จะเป็นคอสมอสเมืองไทยของเรา นะก็มีอยู่ในสวนของเรานี่แหละฮะ สวยๆงามๆกัน นี่แหละ การที่มีแมลงปอเยอะๆก็บ่งบอกถึงว่าที่นั้นมันเป็นที่ที่แบบ คือ บรรยากาศอากาศที่ดีอากาศที่ปลอดภัยนะอากาศที่สะอาด นะไม่มีสารเคมีปนเปื้อน นี่แหละครับบรรยากาศดีๆของเราไม้ของเราก็โอ้โหถือว่า สวยงามมากๆนะ สีแบบ แปรดๆนะ แสบสันนะฮะ สีสวยงามนะ เนี่ยพอเริ่มบานมันก็จะเป็นสีแบบนี้มันก็ดูเหมือนจะหลากสีนะ เนี่ย ออกใหม่ๆก็เหมือนสีออกแดงๆนะเนี่ยเปรียบเทียบกัน แต่พอ เริ่มดอกเริ่มแก่แล้วก็เนี่ยจะเป็นแบบเนี้ยออกสีชมพูสวยๆ ก็ถือว่าเป็นไม้ที่สวยงามแล้วกัน ช่วงนี้ก็ ดอกเขาก็ ไม่ค่อยได้ เยอะเท่าไหร่นะ เพราะว่า เป็นช่วงที่ ฝนแรงบ้างสลับกันบ้างนะ ไม้ก็เลยไม่ค่อยออกดอก ต้นก็สูงชะลูดกันนะก็เลยได้เห็นดอกสูงๆกันนะ แต่ถ้าเกิดว่ามัน ฝนดีนะ ก็จะได้เห็นดอกกันแบบ สวยเป็นพืชเลย ไม่เป็นไรเราก็ รอไว้อีกช่วงหนึ่งเราก็จะเก็บ เมล็ดพันธุ์ไว้ เพาะอีกเรื่อยๆนะก็เป็นไม้ที่ถือว่าปลูกง่าย ดอกสวยๆอย่างนี้แหละ เห็นแล้วชื่นใจ สีเขาค่อนข้างที่จะโดดเด่นเลย เนี่ย ครับผมสำหรับมุมกาแฟเช้าวันนี้ก็ พามาชมดอกไม้สวยๆนะที่ชื่อว่าดาวกระจายสีชมพูของน้าเล็ก หรือว่าเป็นคอสมอสเมืองไทยก็แล้วกัน ครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับ